วัยทำงานรอบรู้ด้านสุขภาพ ลดเสี่ยง ลดโรค NCD กลุ่มวัยทำงานส่วนใหญ่มักจะป่วยด้วยโรค NCD ซึ่งหมายถึงกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง คือไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค ไม่สามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนได้ แต่เป็นโรคที่เกิดจากนิสัยหรือพฤติกรรมการดำเนินชีวิตแบบผิดๆ เช่น การรับประทานอาหารรสจัด หวานจัด เค็มจัด อาหารไขมันสูง อาหารปิ้งย่าง การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ การไม่ออกกำลังกาย การนอนดึก การมีความเครียดสูง เป็นต้น อาการของโรคจะดำเนินไปอย่างช้าๆ ค่อยๆ สะสมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งโรคที่เกิดขึ้นได้แก่ โรคทางระบบหัวใจและหลอดเลือด โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคไตเรื้อรัง โรคอ้วน โรคตับแข็ง โรคสมองเสื่อม เป็นต้น ซึ่งข้อมูลจากองค์การอนามัยโลก ตลอดช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา กลุ่มโรค NCD เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทย คนวัยทำงานทำอย่างไรให้สุขภาพดี คนวัยทำงานควรมีการปฏิบัติตัวตามหลัก สามอ สองส อย่างจริงจังและต่อเนื่อง ได้แก่ อ อาหาร กินอาหารที่มีประโยชน์ ครบทั้ง ห้า หมู่ โดยกินให้ครบวันละ สาม มื้อ ลดอาหารหวานมันเค็ม เพิ่มผักและผลไม้ อ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายครั้งละไม่น้อยกว่า สามสิบ นาที อย่างน้อยสัปดาห์ละ สามถึงห้า วัน อ อารมณ์ ควรมีกิจกรรมลดความเครียด เช่น ฟังเพลง ร้องเพลง ดูโทรทัศน์ ปลูกต้นไม้ พบปะพูดคุยกับเพื่อนฝูง นอนหลับพักผ่อน หรือทำงานอดิเรกที่ถนัด เป็นต้น ส ไม่สูบบุหรี่ ควรงดการสูบบุหรี่ เพราะอาจทำให้เสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ มะเร็งปอด มะเร็งกล่องเสียง ปอดอุดกั้นเรื้อรัง และเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เป็นต้น ส ไม่ดื่มสุรา ควรงดการดื่มสุรา เพราะอาจทำให้เสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ตับอักเสบ ตับแข็ง สมรรถภาพทางเพศลดลง และเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้ การดูแลสุขภาพวัยทำงานในสถานประกอบการ การจัดการด้านสุขภาพในที่ทำงาน ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมให้คนวัยทำงานมีสุขภาพดี จึงขอเสนอแนวทางในการจัดการดังนี้ หนึ่ง การจัดพื้นที่หรือห้องสำหรับให้คำปรึกษาหรือดูแลด้านสุขภาพแก่พนักงาน สอง การมีกิจกรรมดูแลสุขภาพพนักงานทั้งด้านร่างกายและด้านจิตใจ รวมไปถึงความปลอดภัยในการทำงาน สาม การจัดเวลาการทำงานที่เหมาะสมให้กับพนักงาน ให้พนักงานได้มีเวลาในการพักผ่อนที่เพียงพอ กลุ่มวัยทำงานถือเป็นกลุ่มวัยที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ และเป็นกลุ่มที่ต้องเป็นที่พึ่งพิงของครอบครัว ดังนั้นการดูแลสุขภาพของตนเองให้มีสุขภาพดี ก็เป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันไม่ให้ป่วยเป็นโรคต่างๆ ที่จะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต การทำงาน รวมไปถึงภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคด้วย